เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
อยากรู้ใช่ไหมสงครามจบเมื่อไหร่ ผมบอกเลย จบเมื่อไอ้ตัวหัวหน้ามันลงไปคุยกับรากมะม่วง แต่วันนี้ที่เจ็บใจกว่ากระสุน คือคนไทยด้วยกันเอง ดันส่งน้ำมันไปเติมรถถังให้ศัตรูมายิงเรา นี่มันค้าขายหรือขายชาติกันแน่ครับพี่น้อง ยุทธการเด็ดหัวและราคาที่ต้องจ่าย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาเจอกันในสถานการณ์ที่กลิ่นดินปืนยังคลุ้ง กลิ่นคาวเลือดยังไม่จาง วันนี้ผมไม่ได้มานั่งอ่านข่าวในห้องแอร์เย็นๆ แต่จะมาขยี้ความจริงในสนามรบให้ฟังกันชัดๆ มีหลายท่านถามผมเข้ามาเหลือเกิน ถามกันเข้ามาสายแทบไหม้ว่าเมื่อไหร่เรื่องนี้มันจะจบ เมื่อไหร่เราจะได้กลับไปนอนหลับสบายๆสักที แหมท่านถามมาแบบนี้ ผมก็ต้องตอบแบบภาษาชาวบ้าน ไม่ต้องปืนเกลียววิชาการให้ปวดหัว ผมบอกเลยนะครับพี่น้อง สงครามมันจะจบ ก็ต่อเมื่อไอ้ผู้นำฝั่งนู้น ไอ้คนที่ชอบทำตัวเป็นนักเลงโตน่ะ มันลงไปนอนเฝ้ารากมะม่วงเมื่อไหร่นั่นแหละครับ มันถึงจะจบ พูดแล้วมันขึ้น สถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่าเราไม่ได้เสียเปรียบ แต่เรากำลังสูญเสีย พี่น้องทหารหาญของเรา วีรบุรุษรั้วของชาติ เสียสละชีพเพื่อแผ่นดินไปแล้วรวม ยี่สิบเอ็ด นาย ได้ยินไหมครับ ยี่สิบเอ็ด ชีวิตที่มีพ่อมีแม่ มีลูกเมียรออยู่ข้างหลัง บาดเจ็บอีกเป็นร้อย ตำรวจตระเวนชายแดนอีก ยี่สิบ กว่านาย ชาวบ้านที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนลูกหลงเจ็บตายไปอีกเท่าไหร่ ถามว่าเราทำอะไรอยู่ กองทัพเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพี่น้อง เรางัดของหนักออกมาโชว์กันแล้ว ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก บินว่อนสะเทือนฟ้า หรือจะส่งโดรนเข้าไปส่องหัวพวกมัน ภารกิจเราชัดเจนครับ คือต้องเข้าไปทำลายแหล่งซ่องสุม ทำลายฐานที่มั่นของพวกมันให้เหี้ยน แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ เราเป็นฝ่ายตั้งรับ เราเป็นสุภาพบุรุษ เราไม่ได้บ้าเลือดจะไปบุกยึดบ้านใครก่อน แต่ในเมื่อคุยดีๆไม่รู้เรื่อง การเจรจามันเป็นแค่ลมปากเหม็นๆของคนบางกลุ่ม มันก็ต้องคุยกันด้วยลูกปืน ผมมองเกมขาดเลยนะ ถ้าจะให้จบสวยๆ จบแบบม้วนเดียวจอด เราต้องรุก ไม่ใช่รุกธรรมดา แต่ต้องรุกคืบเข้าไปในดินแดนของพวกมัน นู่น ดันเข้าไปสักร้อยกิโลเมตรจากชายแดน เอาให้กระสุนปืนใหญ่พวกมันยิงไม่ถึงบ้านเรา เอาให้พวกมันขี้แตกขี้แตนวิ่งหนีกันป่าราบ ถ้าเราแค่ตั้งรับอยู่ตรงนี้ รอให้มันยิงมาแล้วค่อยสวน มันก็เหมือนรอให้โดนตบหน้าแล้วค่อยด่ากลับ มันไม่ทันกินครับพี่น้อง เราต้อง เอฟ สิบหก บินโฉบเข้าไป บอมให้ราบ สยบความห้าวของไอ้พวกชอบลอบกัดให้สิ้นซาก ผมพูดตรงนี้เลยนะ สงสารพี่น้องทหารจับใจ ทุกครั้งที่เห็นข่าวความสูญเสีย น้ำตามันจะไหล แต่มันไหลออกมาเป็นความแค้น แค้นไอ้พวกที่สั่งการอยู่บนหอคอยงาช้างฝั่งนู้น ที่ส่งลูกหลานตัวเองมาตาย เพื่ออำนาจโง่ๆของคนคนเดียว
เรื่องนี้ผมบอกเลยว่า โคตรแสบ ใครที่เครียดๆอยู่ ฟังตรงนี้แล้วจะร้องอ๋อ แล้วตบเข่าฉาด พี่น้องจำข่าวได้ไหม ที่ทหารเราไปยึดอาวุธพวกมันได้ ที่ช่องอานม้าหรือตามแนวชายแดนเนี่ย เรายึดจรวดของพวกเขมรมาได้ ขออนุญาตเรียกสั้นๆ ให้ได้อรรถรสนะ สมมุติว่ายึดมาได้สัก ยี่สิบ ลูก เป็นท่านท่านจะทำยังไง เอาไปทำลายทิ้งเหรอ เสียดายของครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมวางแผนเหนือเมฆไว้แล้ว ผมจะแบ่งครึ่งเลย ยึดมา ยี่สิบ ใช่ไหม ส่งให้ทางการไปแถลงข่าวโชว์สื่อสัก สิบ ลูก พอให้เห็นว่านี่ไง หลักฐานความก้าวร้าวของเอ็ง แต่อีก สิบ ลูกที่เหลือ <laughs> ผมจะแอบไว้ครับ ถามว่าเอาไปทำอะไร ผมจะตั้งหน่วยกล้าตายขึ้นมา ไม่ต้องใช้ทหารเกณฑ์เด็กๆหรอก เอาอดีตทหารพรานเก๋าเกม รุ่นลายครามที่ใจถึงพึ่งได้ เอามารวมทีมกัน แล้วแบกไอ้สิบลูกเนี่ยย้อนรอยกลับเข้าไป รอจังหวะไหนรู้ไหมครับ รอจังหวะที่ไอ้ฮุน ละไว้ในฐานที่เข้าใจ หรือพวกนายพลยศสูงๆของมันโผล่หัวออกมาสั่งการ หรือไปเดินตรวจแถวสร้างภาพ แบกจรวดของพวกมันนั่นแหละ ยิงสวนกลับไปเลย เปรี้ยง แล้วพอมันระเบิดตูม ความบันเทิงมันจะบังเกิดตรงนี้ครับพี่น้อง พอพวกมันไปตรวจสอบเศษซากระเบิด มันก็จะงงเป็นไก่ตาแตก อ้าวเฮ้ย นี่มันจรวดของพวกเราเองนี่หว่า อ้าวเฮ้ย นี่มัน lot number ที่เบิกมาจากคลังเรานี่หว่า มันจะเกิดความระแวงกันเองครับ มันจะคิดว่า เฮ้ย หรือว่าทหารเราเองเกลียดท่านผู้นำวะ เลยแอบเอาระเบิดมาปาใส่ท่าน หรือไม่ก็คิดว่าคนของมันเองแปรพักตร์ นี่แหละครับ เขาเรียกว่า ยืมดาบศัตรูเชือดคอศัตรู ผมอยากจะตะโกนใส่หน้ามันจริง ๆ ว่า ไม่ได้มีใครทำร้ายมึงหรอก จรวดมึงนั่นแหละ คนของมึงนั่นแหละ เขาเกลียดมึง เขาเลยเอามาคืนให้ รับไปสิครับ ของรักของหวงของท่าน คืนสนองให้ถึงที่ คิดดูสิครับ ถ้าทำแบบนี้ได้ สะใจไหม สะใจแน่นอน แถมเรายังลอยตัวสวยๆ เปล่านะ ไทยไม่ได้ทำ ดูสิ นั่นมันอาวุธของพวกคุณเองทั้งนั้น ทะเลาะกันเองหรือเปล่าจ๊ะ ทำเสียงกวนๆ นี่แหละครับ ยุทธวิธีแบบกองโจร กวนประสาทให้มันประสาทกิน ให้มันระแวงหน้าพะวงหลัง ไม่รู้ว่าลูกน้องข้างกายจะกลายเป็นศัตรูเมื่อไหร่ ถ้าทำได้นะ ผมรับรองเลยว่าบันเทิงแน่นอนครับงานนี้
แต่ช้าก่อนครับพี่น้อง ความสะใจใน part ที่แล้วมันต้องมาสะดุดหยุดกึก เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันน่าเจ็บใจยิ่งกว่าโดนข้าศึกยิงซะอีก ในขณะที่ทหารหาญกำลังเอาชีวิตเข้าแลกที่ชายแดน ในขณะที่พี่น้องเรากำลังหลบลูกปืน เชื่อไหมครับว่า มีคนไทยบางกลุ่มกำลังหากินบนคราบเลือด ผมกำลังพูดถึงเรื่องน้ำมันครับ กองทัพเดินด้วยท้อง แต่รถถัง รถบรรทุกข้าศึก มันเดินด้วยน้ำมัน แล้วน้ำมันพวกนั้นมาจากไหน มีคนส่งข่าวมาบอกผม ชาวบ้านเขาเห็นกันให้ขวัก ว่ามีบริษัทน้ำมันบางแห่ง ผมรู้นะว่าที่ไหน อย่าให้เอ่ยชื่อเดี๋ยวไก่ตื่น ส่งน้ำมันไปให้พวกเขมร พี่น้องฟังไม่ผิดครับ เราส่งเชื้อเพลิงไปให้มันเติมรถถังขับมายิงเรา บางคนอาจจะเถียงแทน อ้าว ก็ด่านปิดแล้วนี่ ค้าขายไม่ได้แล้ว โหย พ่อคุณแม่คุณ อย่าโลกสวย พ่อค้าผู้นี้สมองมันไวกว่าลิง พอทางตรงไปไม่ได้ มันก็อ้อมสิครับ เส้นทางสายทรยศนี้ มันไม่ได้วิ่งตรงเข้าเขมร แต่มันวิ่งไปทางลาวก่อน ใช่ครับ รถบรรทุกน้ำมันวิ่งเข้าลาวทำทีเป็นส่งออกปกติ แล้วจากลาวมันก็ไหลไปไหน ก็ไหลลงใต้เข้าเขมรไงครับ ผมถามหน่อย ปกติลาวเขาใช้น้ำมันเท่าไหร่ สมมุติเดือนละ ห้าสิบ คันรถ อยู่ดีๆ ยอดสั่งซื้อพุ่งปรี๊ดเป็นร้อยคัน คนที่มีสมองไม่ต้องจบด็อกเตอร์ แค่จบป สี่ ก็ดูออกแล้วครับพี่น้อง ว่าไอ้ส่วนต่างที่เพิ่มมามหาศาลเนี่ย ลาวเขาไม่ได้เอาไปดื่มเล่นแน่นอน มันต้องมีปลายทางไปที่อื่น แล้วปลายทางที่ว่าคือใคร ก็คือไอ้ประเทศที่เรากำลังรบอยู่นั่นไง รัฐบาลลาวเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง หรือเขาอาจจะไม่ยุ่ง เพราะไม่ใช่เรื่องของเขา แต่ไอ้พวกพ่อค้าเอกชนนี่สิกำไรมันหอมหวานไงครับ ใครจะตายช่างหัวมัน ขอให้ยอดขายทะลุเป้า ผมนี่อยากจะถามจริง ๆ ว่า เงินที่ท่านได้มาเนี่ย เวลาเอาไปซื้อข้าวกิน มันไม่เหม็นคาวเลือดบ้างเหรอครับ น้ำมันทุกลิตรที่ท่านส่งไป มันอาจจะกลายเป็นกระสุนปืนใหญ่ที่วิ่งกลับมาเจาะกะโหลกทหารไทย เพื่อนร่วมชาติของท่านเอง ถ้าทางรถยนต์ว่าแย่แล้ว ทางเรือยิ่งหนัก สมัยก่อนเรือลำเบ้อเร่อเทิ่มบรรทุกที สาม ล้านลิตร ส่งกันโครมโครม ถามว่าทางการไทยรู้ไหม รู้ ใครเป็นคนเซ็นอนุญาต รู้ แต่แกล้งโง่หรือเปล่า หรือมีอะไรมาปิดตาปิดปากไว้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ฟันธงนะ แต่ชาวบ้านเขาดูออก
มาถึง part สุดท้าย เรื่องข้ออ้างคลาสสิกที่ฟังแล้วอยากจะขำให้ฟันร่วง พอมีคนจับได้ไล่ทันว่ามีการลักลอบส่งน้ำมัน ก็จะมีผู้รู้หรือผู้แกล้งไม่รู้ออกมาแก้ต่างว่า โอ้ย ไม่ต้องห่วงหรอกครับ รถบรรทุกทุกคันเราติด จี พี เอส ตรวจสอบได้ตลอดเวลาว่ารถไปไหน ถุย ขออภัยที่หยาบคาย แต่มันอดไม่ได้จริง ๆ ท่านครับ ท่านเห็นคนไทยกินหญ้าหรือไงครับ ไอ้ระบบ จี พี เอส ที่ท่านคุยนักคุยหนาเนี่ย เด็กช่างกลยังรู้เลยว่ามันตัดได้ ตัวตัดสัญญาณ จี พี เอส ซื้อที่คลองถมหรือสั่งออนไลน์ตัวละกี่ร้อยกี่พันบาท ซื้อมาเสียบปุ๊บ สัญญาณหายวูบ รถจะวิ่งไปโผล่ที่พนมเปญหรือไปโผล่กลางสนามรบ จอท่านก็มืดสนิท หรือไม่ก็ค้างอยู่ที่เดิมหลอกตาพวกท่าน
เจ้าหน้าที่รัฐหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้อง อย่ามาใช้วาทกรรมควบคุมได้กับผม ถ้าคุมได้จริงทำไมน้ำมันยังไหลไปเติมรถถังข้าศึกได้ คำตอบมันมีอยู่สองอย่างครับ ไม่ไร้น้ำยาก็สมรู้ร่วมคิด ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องที่เราต้องพูดกันตรงๆ ตอนนี้กองทัพสั่งปิดด่านถาวรแล้ว อันนี้ขอชมเชย แต่ช่องทางธรรมชาติ ช่องทางลาว ช่องทางเรือ มันยังมีรูรั่ว ผมขอวิงวอน กราบกรามไปถึงผู้ประกอบการ ท่านเศรษฐีทั้งหลายครับ หยุดเถอะครับ หยุดส่งเสบียงให้ศัตรูเถอะ เงินทองท่านก็มีจนใช้สิบชาติก็ไม่หมดแล้ว จะเอาอะไรกันนักหนากับกำไรบนกองซากศพ เห็นแก่หน้าทหารตัวเล็กๆ ที่ถือปืนตากแดดตากฝนปกป้องพวกท่านบ้าง และฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับ เห็นรถน้ำมันวิ่งผิดสังเกต เห็นใครทำตัวน่าสงสัย ถ่ายรูป แชร์ ประจาน ในเมื่อกฎหมายมันอาจจะเอื้อมไม่ถึง หรือมีคนแกล้งมองไม่เห็น พลังโซเชียลของพวกเรานี่แหละครับ จะกระชากหน้ากากพวกขายชาติออกมา สงครามครั้งนี้เราไม่ได้สู้กับไอ้ฮุนหรือทหารเขมร แต่เรากำลังสู้กับความโลภของคนในชาติเดียวกันด้วย ถ้าเราตัดท่อน้ำเลี้ยงนี้ได้ รถถังมันก็แค่เศษเหล็ก เครื่องบินมันก็บินไม่ขึ้น แล้ววันนั้นแหละครับที่เราจะชนะอย่างแท้จริง จำคำผมไว้นะครับ เจรจาดีกว่ารบ แต่ถ้ารบแล้วมีคนขายชาติ ต่อให้รบชนะเราก็แพ้ใจตัวเอง วันนี้ผมลาไปก่อน ต้องรีบไปเกาะติดสถานการณ์ต่อ สวัสดีครับ
เรายังอยู่เฉยๆของเราดีๆ แต่เขาไปปั่นหัวคนของเขาว่ายักษ์มารจะบุก ประเด็นที่น่าวิเคราะห์คือคำสั่งลับที่ทำให้ชาวบ้านเขายอมทิ้งบ้านช่องออกมา มันต้องรุนแรงขนาดไหน หรือว่าเขามีแผนจะใช้พื้นที่หมู่บ้านเหล่านั้น เป็นฐานยิงจรวด หรือจุดวางระเบิดจริง ๆ เพราะถ้าชาวบ้านยังอยู่มันทำอะไรไม่สะดวก แต่พอไล่คนออกไปแล้ว พื้นที่ตรงนั้นก็กลายเป็นดินแดนฟรีสไตล์ของทหารเขมรทันที จะขนอะไรมาซ่อน จะขุดอุโมงค์ จะทำอะไรพิสดารแค่ไหน ก็ไม่มีใครเห็น สิ่งที่น่ากังวลคือถ้าเกิดการปะทะขึ้นมาจริง ๆ แล้วบ้านเรือนชาวบ้านฝั่งนู้นพังเสียหาย เขาก็จะชี้หน้าด่าไทยทันทีว่า เห็นไหม ทหารไทยยิงถล่มบ้านเรือนประชาชน นี่ไงครับ แผนชั่วร้ายที่อาจจะซ่อนอยู่ คือยอมสละบ้านเรือนประชาชนตัวเอง เพื่อแลกกับภาพลักษณ์ที่ดูเป็นเหยื่อให้ชาวโลกเห็นใจ แต่โทษทีนะจ๊ะ ดาวเทียมสอดแนมเอ่ยโดรนเอ่ยยุคนี้มันบันทึกภาพได้หมดแหละ ว่ากระสุนนัดแรกมาจากฝั่งไหน อย่าคิดว่าจะมาเล่นมุกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จได้ง่าย ๆสำหรับชาวบ้านฝั่งไทย เราต้องขอชื่นชมในความสตรองครับ ท่านคือแนวหลังที่แข็งแกร่งที่สุด และขอให้มั่นใจได้เลยว่า ทหารไทยจะไม่ยอมให้กระสุนเล็ดลอดเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนแม้แต่นัดเดียว ถ้ามันยิงมาหนึ่งเราจะสวนกลับไปสิบให้มันรู้ไปว่าใครเป็นใคร สถานการณ์ตอนนี้ที่ช่องระยีมันเหมือนระเบิดเวลาที่เสียงติ๊ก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 เบาๆอยู่ในความมืด ไม่มีใครรู้ว่าชนวนจะถูกจุดเมื่อไหร่ หรืออาจจะเป็นแค่ระเบิดพลาสติกของเล่นที่เอามาขู่เด็ก แต่ไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอม ความเดือดร้อนมันตกอยู่ที่ประชาชนครับ นี่คือสิ่งที่น่าโมโหที่สุด
เอาละครับคุณผู้ฟัง เดินทางมาถึงบทสรุปของสถานการณ์สุดป่วนกวนประสาทที่ชายแดนไทยกัมพูชา ณวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ สรุปกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ไม่ต้องมีน้ำผสมคือ ทางนู้นเขาดิ้น ทางเราเขานิ่ง จบ สิ่งที่เพื่อนบ้านเรากำลังทำทั้งการไล่คนออก การขนทหารเข้า การขุดรูขุดบ่อ มันคือการโชว์พาวแบบเกรด B ที่หวังผลแค่การข่มขู่หรือสร้างอำนาจต่อรองบางอย่าง แต่หารู้ไม่ว่าการทำแบบนี้มันยิ่งประจานความไม่มั่นคงของตัวเองออกมา คนจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกครับ คนเก่งจริงเขาไม่มานั่งขุดดินโชว์ชาวโลกหรอก การที่ต้องระดมพลทำตัวเลิ่กลั่กวุ่นวายขายปลาช่อนขนาดนี้ มันแสดงให้เห็นว่ากลัวจนขี้ขึ้นสมองหรือไม่ ก็มีปัญหาภายในจนต้องหาเรื่องภายนอกกลบเกลื่อน แต่ไม่ว่าเหตุผลลึกๆจะเป็นอะไร ผมขอฝากข้อความไปถึงฝั่งนู้นผ่านอากาศตรงนี้เลยว่า คิดดีๆนะจ๊ะ คิดดีๆก่อนจะลั่นไกนัดแรก เพราะถ้าคุณเริ่มเมื่อไหร่ เกมนี้จะจบไม่สวยแน่นอนสำหรับคุณ ไทยเราไม่ใช่หมูในอวยที่จะให้ใครมาเคี้ยวเล่นง่ายๆ ประวัติศาสตร์มันก็สอนมาแล้วตั้งกี่รอบว่าเล่นกับไฟแล้วผลเป็นยังไงจำไม่ได้เหรอ แล้วขอฝากถึงพี่น้องคนไทยทุกคนครับ สถานการณ์นี้ต้องดูกันยาวๆ มันคือเกมความอดทน ใครนิ่งกว่า ใครเก๋ากว่า คนนั้นชนะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งแชร์ข่าวปลอม ให้รอฟังข่าวจากทางการ หรือรอฟังจากปากผมเนี่ย ขายของนิดนึง เราต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวครับ ยืนเคียงข้างทหารกล้าของเรา ส่งข้าวส่งน้ำส่งกำลังใจ ไปให้พี่ๆทหารที่ยืนตากแดดหน้าดำคร่ำเครียดอยู่ชายแดน บอกให้เขารู้ว่าคนไทยข้างหลังเอาใจช่วยเต็มที่ ถ้าฝั่งนู้นอยากเล่นละครก็ปล่อยเขาเล่นไป เราก็นั่งดูปรบมือให้บ้างตามมารยาท แต่ถ้าเขาทะลึ่งกระโดดลงจากเวทีมาหาเรื่องคนดูเมื่อไหร่ เดี๋ยวได้เจอบาคาไร้เงาของจริง สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าแผ่นดินไทย ศักดิ์ศรีไทยไม่ใช่ของเล่น ใครจะมาแหยม ใครจะมาลองของ ขอเชิญที่ระยีได้เลยครับ ทหารไทย standby รอต้อนรับด้วยความอบอุ่น จนร้อนชาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เราต้องเฝ้าระวังชายแดนให้เข้มแข็งต่อไป ทหารหาญของเราต้องพร้อมตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนไอ้เรื่องจดหมายประท้วง หรือคำขู่ฟอดๆแฝดๆนั่นน่ะ ปล่อยให้มันเป็นเสียงนกเสียงกาไปเถอะครับ ถ้าแน่จริงก็เข้ามา แต่ถ้าไม่แน่จริง ก็ก้มหน้าก้มตาแก้ปัญหาความอดอยากของคนในชาติตัวเองไปเถอะครับ อย่ามาหาเรื่องพี่ใหญ่ให้เจ็บตัวเล่นเลยครับ สุดท้ายนี้ฝากถึงพี่น้องคนไทยทุกคนครับ ภูมิใจเถอะครับที่เกิดบนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่เรามีกิน มีใช้ และมีกองทัพที่เข้มแข็งคอยปกป้อง ส่วนเพื่อนบ้านขี้อิจฉา ปล่อยให้เขาดิ้นพล่านกันต่อไป เราก็นั่งจิบชา ดูข่าว และหัวเราะเบาๆให้กับความพยายามที่น่าเอ็นดูของเขาครับ สำหรับวันนี้สถานการณ์ชายแดนยันเอาอยู่ และไทยชนะขาด ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้โลกรู้ว่าของจริงมันเป็นยังไง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง
สร้างใหม่เหลือเกิน จบข่าว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สถานการณ์เปลี่ยนเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารายงานให้เดือดกว่าเดิม สวัสดีครับ
แต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ทำเสียงโคนัน กองกำลังบูรพาของไทยเราออกมาเฉลยความจริงแบบหงายการ์ดตบหน้าหันเลยครับ ความจริงคือไอ้รถคันนั้นน่ะมันเป็นรถเสียครับ ย้ำนะครับว่ารถเสีย มันคือรถบรรทุกที่เคยเอาไปขนลวดหนาม ขนอุปกรณ์ทำบังเกอร์ สมัยที่ไทยเราบุกเข้าไปเคลียร์พื้นที่เมื่อนานมาแล้ว แล้วรถมันเกิดพัง สตาร์ทไม่ติด ซ่อมไม่คุ้ม ทหารไทยเราก็เลยทิ้งไว้กลางทาง ให้มันเป็นอนุสรณ์สถาน หรือให้ปลวกมันแทะเล่นซะงั้นแหละครับ ไม่ได้มีการยึดหรือรบชนะอะไรทั้งนั้น มันคือซากรถบูโรถังที่จอดตายซากอยู่ ห่างจากแนวรั้วลวดหนามไทยไปแค่ร้อยเมตรเองมั้ง แต่พี่ทหารกัมพูชาแกเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ เดินดุมๆเข้ามาในตอนที่เราถอยออกมาแล้ว แล้วก็มาทำคอนเทนต์ มาถ่ายรูปคู่กับซากรถ แล้วโม้ว่ายึดมาได้ โธ่พ่อคุณเอ้ย สภาพ นี่ถ้าเป็นรถใหม่ๆ เครื่องยนต์ติดขับกลับไปใช้ได้ ผมจะไม่ว่าเลย นี่มันเศษเหล็ก จะเอาไปทำอะไรได้ครับ เอาไปชั่งกิโลขายหรือไง คือเห็นแล้วสังเวชใจในความพยายามสร้างภาพจริง ๆ ครับ คือถ้าไม่มีผลงานชิ้นโบแดง ก็ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ นี่เล่นเอาขยะของคนอื่นมาเคลมเป็นถ้วยรางวัลของตัวเอง มันน่าภูมิใจตรงไหนถามจริง แถมยังมีคลิปหลุดออกมาอีก เป็นคลิปที่ทหารกัมพูชามายืนทำท่าเคารพธงชาติ ปักธงตัวเอง แล้วถ่ายวิดีโอประกอบเพลงปลุกใจ แถวแถวพื้นที่บึงตะกวน ซึ่งจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่ไทยเราเคยเข้าไปปักธงชาติไทย แล้วร้องเพลงชาติใส่หน้ามาแล้ว พอไทยเราไม่อยู่ พี่แกก็รีบวิ่งแจ้นเข้ามาทำคอนเทนต์ทับที่ทันที เหมือนเด็กน้อยเล่นขายของยังไงงั้นแหละครับ สรุปง่ายๆ part นี้คือความฮาบังเกิดครับ ฝั่งนู้นเขาไม่ได้รบด้วยยุทธวิธีทางทหารที่น่ากลัวอะไรหรอกครับ เขารบด้วยกล้องมือถือและจินตนาการล้วนๆ สร้าง story หลอกคนในชาติไปวันๆว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถ ทั้งที่ความจริงคือมาเดินเก็บของเก่าที่ไทยทิ้งไว้ แล้วเอาไปโพสต์อวด น่าสงสารเขานะครับ
ข้ามมาที่ความมันระดับอินเตอร์กันบ้างครับ งานนี้ไทยเราไม่ได้สู้เดียวดาย เพราะมหามิตรอาเซียน เขาจัดกฐินสามัคคีมาลงที่กัมพูชาแบบถล่มทลาย โดยเฉพาะพี่เบิ้มอย่างอินโดนีเซียและเวียดนาม ที่งานนี้บอกเลยว่าเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเกลียดพฤติกรรมเพื่อนบ้านรายนี้เข้าไส้
ทำไมอินโดนีเซียถึงเดือดขนาดนี้ ก็เพราะว่าคนอินโดเขาแค้นฝังหุ่นครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการค้ามนุษย์ในกัมพูชาเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนไปทั่วภูมิภาค คนอินโดนีเซียจำนวนมากถูกหลอกไปทำงาน ถูกกักขัง ถูกทารุณกรรมเยี่ยงทาสในกัมพูชา รัฐบาลกัมพูชาก็แก้ปัญหาแบบขอไปที ปล่อยให้มาเฟียสีเทาครองเมือง พอมีข่าวว่าไทยกับกัมพูชาหึ่มหึ่มใส่กัน พี่น้องชาวอินโดเลยแห่กันมาคอมเมนต์เชียร์ไทยแบบถล่มทลาย คอมเมนต์ใน YouTube นี่ไหลเป็นน้ำ มีแต่อันโหดๆทั้งนั้น เช่น พี่ไทยจัดการมันให้สิ้นซาก ถล่มให้เละ ล้างบางแก๊งค้ามนุษย์ให้หมด อย่าไปยอมมัน สั่งสอนให้รู้สำนึก มีคอมเมนต์หนึ่งผมชอบมาก เขาบอกว่า เห็นภาพทหารไทยรบกับกัมพูชาแล้ว นึกว่าดูสงครามรัสเซียยูเครน มันดูสมจริง มันดูดุดัน อย่าเพิ่งหยุดยิงนะไทยแลนด์ เอาให้ราบพนาศูนย์ไปเลย พวกเราอินโดนีเซียอยู่ข้างคุณ โอ้โห นี่ถ้าแปลเป็นภาษาเขมรให้ฮุนเซนอ่าน แกคงอกแตกตาย เวียดนามเองก็ไม่น้อยหน้าครับ แม้รัฐบาลเขาจะนิ่ง ๆ แต่ชาวเน็ตเวียดนามนี่ใส่ยับเหมือนกัน เพราะเวียดนามเขาก็รู้ไส้รู้พุงกัมพูชาดี แถมมีปมประวัติศาสตร์กันมาเยอะ เขาก็เชียร์ไทยให้สั่งสอนเด็กดื้อคนนี้ให้เข็ดหลาบ กลายเป็นว่าตอนนี้กัมพูชาโดดเดี่ยวผู้น่ารักในอาเซียนครับ หันไปทางไหนก็มีแต่คนส่ายหน้าระอาใจ เพราะพฤติกรรมเนรคุณและขี้เคลม แถมยังเป็นแหล่งซ่องสุมโจรจีนสีเทาที่สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านไปทั่ว พลังโซเชียลอาเซียนรอบนี้ สะท้อนให้เห็นเลยว่าไทยเรามีความชอบธรรมสูงมาก เราไม่ได้รังแกใคร แต่ใครๆ ก็อยากให้เราจัดระเบียบเพื่อนบ้านรายนี้สักที มันสะใจตรงที่ว่ายิ่งกัมพูชาดิ้น ยิ่งประจานตัวเองให้โลกเห็น ในขณะที่ไทยเรานิ่งๆหล่อๆ ถือปืนเฝ้ารั้ว แต่มีกองเชียร์ระดับนานาชาติคอยหนุนหลัง งานนี้ซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ มันอยู่ที่ความน่าเชื่อถือครับ ซึ่งกัมพูชาไม่มี
ประชาชนจริง บินผ่านไทยเรายังจะอำนวยความสะดวกให้ด้วยซ้ำแต่นี่เงียบกริบ บินอ้อมเหมือนงูเลื้อย แถมจังหวะเวลาที่เครื่องลงจอดก็เป็นช่วงพลบค่ำพอดีเป๊ะ ผีเน่ากับโลงผุจริง ๆ ครับ คาดคะเนเวลามาถึงได้แม่นยำเหมือนนัดแนะกันทางไกลกลุ่ม ไอเราก็นึกว่าหยุดยิงเพื่อให้ชาวบ้านได้พักผ่อน ที่ไหนได้ หยุดยิงเพื่อเปิดทางสะดวกให้เครื่องบินลำนี้ลงจอดโดยไม่ต้องระแวงกระสุนปืนใหญ่ หรือไม่ต้องระแวงว่าจะโดนลูกหลง นี่มันแผนซ้อนแผน แผนซ่อนเงื่อนที่เขาเตรียมการกันมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ใครบอกบังเอิญผมจะเถียงให้คอเป็นเอ็น มันคือยุทธศาสตร์ถอยเพื่อรุก ถอยมาตั้งหลัก รอของมาส่ง แล้วเดี๋ยวพอกระสุนเต็มแม็ก คอยดูเถอะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เซ็นสัญญาสงบศึกตอนเที่ยง แต่พอตะวันตกดิน พี่แกเล่นขนของหนักมาจอดเทียบท่าหน้าตาเฉย นี่มันหยุดยิงพักรบ หรือหยุดเพื่อ reload กระสุนกันแน่ครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่าเหลี่ยมจัด รัสเซียมาเอง เบลารุสจัดให้ บินอ้อมโลกหลบไทยแบบมีพิรุธสุดๆ ใครเชื่อว่าขนผ้าห่มมาแจก เชิญไปรับยาช่องสองด่วนครับ ความจริงใจราคาถูกกับเครื่องบินยักษ์จากแดนหมีขาว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักแฟนข่าวขาเดือดทุกท่านอ้าวมาล้อมวงเข้ามา ขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆ วันนี้ผมมีเรื่องที่มันขันหัวใจยิบยิบจนทนไม่ไหว ต้องเอามาแฉ เอ้ย เอามาเล่าให้ฟังกันให้หูตาสว่าง คุณผู้ฟังจำได้แม่นใช่ไหมครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย สดๆ ร้อนๆเลย
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ